ตอนนี้เจ้าของสวนกำลังเคลียร์พื้นที่ให้อยู่นะคะ วันนี้เราจะกางใต้ต้นมะม่วง
โอ้ฝุ่นแรงงงเลย
มี
ว่าไว้นะ
มีจุดบริการม้านั่งให้ด้วยนะคะ
ห้องน้ำเงียบเดี๋ยว
ห้องน้ำ
ห้องน้ำก็มีนะครับ
ห้องน้ำมีหนึ่งห้องนะคะ พร้อมห้องอาบด้วยนะคะ ใครสนใจติดต่อได้นะคะ ถ้าใครบอกว่ามาจากคลิปยายหน่อยชมสวนนะคะ ได้ส่วนลดพิเศษ อืม แต่ละสวนก็จะเป็นสวนของครอบครัวค่ะ สวนของย่า นี่ของ นี่คือสวนของลุงเท้านะคะ นี่ก็คือสวนของป้าชงกับลุงตีนะคะ แล้วก็สวนยายหน่อยกับตาหลิ อันนี้จะเป็นจุดบริเวณกางเต็นท์ของเราในวันนี้นะคะ เป็นบริเวณจุดกางเต็นท์ของเรานะคะ วันนี้เรามากางในสวนค่ะ เนื่องด้วยนะคะสถานการณ์โควิดทำให้อุทยานแห่งชาติต่างๆนะคะปิด นะคะปิดให้บริการชั่วคราวนะคะแล้วก็ ลานกางเต็นท์ที่เป็นของเอกชน ก็ แทบจะเต็มทุกที่เลยค่ะต้องจองล่วงหน้าเลยนะคะ นิดก็เลยตัดสินใจค่ะ มากางที่สวน ชมบรรยากาศ พระอาทิตย์ตกดินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันที่คลองกันนะคะวันนี้ มากินข้าวกันนะคะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศอยู่บ้านแล้ววันนี้มาสวนจ้า
นี่ค่ะเจ้าของสวนนะคะ บรรยากาศนะคะ วันนี้ มาผิงไฟกันนะคะ ยังไงบ้างคะตะลิหนาวไหมคะ
มีแขกมาพักแม่ก็สิก่อไฟเอิ้นแขกมาผิงไฟนำกันนั่นล่ะ <laughs> มาเด้อพี่น้องผิงไฟนำกันเด้อหนาว
<laughs> โอ้หนาวจริงๆวันนี้ค่ะ
อืม
กลับบ้านที่โคราชนะคะ นอนสวนเปลี่ยนบรรยากาศ
ถ้าบ่ย้านมื่นไปจับเขียดในสวนแล้วเขียดอีโม่
เราจับได้อย่างอื่นได้
สภาพเต็นท์ของเราเมื่อคืนนะคะ โอ้ค่อนข้างแรงมาก
นี่กำลังทำอะไร
กำลังย่าง pork chop บรรยากาศที่สวนอากาศดีมากค่ะตอนเช้า น้ำค้างค่อนข้างแรงนะคะ แต่อากาศเย็นนอนหลับสบายค่ะ หายใจโล่งไปมานะ หายใจเย็นจมูกอะโล่งอะหน้าตามโอเค ย่างยังไงให้เหมือนในรูปนะคะ ย่างยังไงให้เหมือนในรูป <laughs>
เหมือนจัง
เอาข้างๆลง เราต้องใส่เกลือเพิ่มไหม
จะไม่เค็มเหรอ ไม่ค่อยใส่เพิ่มเหรอ
ให้ชมเต็นท์เต็มๆของเรานะคะ ตอนนี้พี่อ้วนกำลัง ทำที่บังแดดอยู่นะคะ